ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันจ้า หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ต้องสบายนะลูกนะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ เหมือนปลือตานิดนิด เบาเบา พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้สบาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย นั่งแล้วรู้สึกสบาย สำคัญนะลูกนะอย่ามองข้ามไปนะ เสียเวลาตรงนี้สักหนึ่งหรือสองนาทีเนี่ย ทั้งหลับตาทั้งผ่อนคลาย เพราะมันต้องสบายจริงๆ ใจมันถึงอยากจะนั่งได้นานๆแล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ให้ใจใสใส ใจสบายสบาย ไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรดังกล่าวนะจ๊ะ ต้องสบายสบาย สบายทั้งร่างกายสบายทั้งจิตใจ ถ้ากายสบายใจสบาย ใจมันก็รวมลงง่ายนิดเดียว ถ้าเราปล่อยวางได้ในวินาทีนี้เนี่ย ใจมันก็จะวืด จึกลงไปตรงกลางกายได้ อย่างง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ผ่อนคลายทำใจสบาย ให้เบิกบานให้แช่มชื่น สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แค่นี้แหละใจก็จะวืด จึกลงไปตรงกลาง กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือเนี่ย มันจะวืด จึกลงไป แตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆอย่างสบายๆ ตัวก็จะโล่งๆโปร่งเบาสบาย จะขยาย แล้วก็ตัวก็หายไปเลย เหมือนไปอยู่อีกมิติหนึ่งที่ กลางอวกาศโล่งๆ ที่ปราศจากตัวตน เหมือนเราไม่มีตัวไม่มีตนมันจะเกลี้ยงเกลี้ยง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม สบายสบายทีเดียวนะจ๊ะ แสงสว่างก็เกิดขึ้นเอง ตั้งแต่สว่างน้อยไปสู่สว่างมาก กระทั่งแสงสว่างนั้นทำให้เราเห็น ภาพ ภายใน เป็นดวงใสๆบ้าง เป็นจุดเล็กๆใสๆคล้ายดวงดาวในอากาศบ้าง เป็นเพชรเม็ดเล็กๆที่ใส กลมรอบตัว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน เห็นเองเลย เห็นดวงใสบ้าง เห็นเป็นกายต่างๆบ้าง แล้วแต่ความละเอียดของเรา หรือสิ่งที่เราคุ้นเคย ในเบื้องต้น เช่นเห็นตัวเองบ้าง เห็นองค์พระบ้าง หรือเห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่บ้าง ขึ้นอยู่กับเราคุ้นเคยกับสิ่งไหนนะจ๊ะ นั่นก็เป็นเครื่อง ยืนยันว่าเราทำถูกวิธีแล้วปล่อยวางได้แล้ว ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว มันจะวืบจึกลงไปเลย เหมือนหล่นจากที่สูงบ้างวืบ ดวงลอยเกิดขึ้นมาเลยนะ ใสใส ใส เหมือนเพชรโลกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ใส เหมือนกระจกบ้าง เหมือนน้ำแข็งบ้าง เหมือนเพชรใสๆบ้าง หรือใสเกินความใสใดๆในโลกบ้าง เกิดขึ้นมาอย่างง่ายๆเลย นี่เราให้ลูกแตะใจอย่างนี้นะจ๊ะ อย่างเบาๆอย่างสบายๆใครที่เข้าถึงองค์พระแล้วเราก็ดูองค์พระไปเรื่อยๆดูไปอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ ดูไปเฉยๆโดยปราศจากความคิด แล้วเดี๋ยวสิ่งภายในก็จะเปลี่ยนแปลงไปเอง เห็นได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นไปก่อน จะเห็นโลโลลางๆเราก็ดูไป อย่าไปเน้นอย่าไปเค้นให้มันชัด ให้ดูเท่าที่มีให้ดู ดูไปงั้นๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ภาพชัดขึ้นมา กว่านั้นแล้วก็ดูไปงั้นๆอีก ชัดขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยไปเลย พอเราดูด้วย ใจที่ไม่ปรุงแต่งอะไรเนี่ย เดี๋ยวความชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเกินกว่านั้นก็จะ เกิดขึ้นเองเลย มันจะชัดใส แจ่มกระจ่างกลางกาย เราจะมีความสุขกายสบายใจ อบอุ่นใจ ในระดับที่ไม่ต้องการอะไรเลยอีกแล้วเนะ อยากอยู่ตรงนี้อย่างเดียว พอมาถึงตรงนี้นี่ พอใจมีความสุข มันก็จะทำให้เราคิดดีพูดดีทำดี เป็นอัตโนมัติ และก็กระแสธารแห่งบุญที่เราสั่งสมมา ทั้งในอดีต อดีตชาติก็ดี อดีตในปัจจุบันนี้ก็ดี ในทุกๆบุญก็มันจะมารวมกัน ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดเป็นดวงใสใส ใส กลมรอบตัวเหมือนกัน แต่คุณสมบัติไม่เหมือนกัน เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา จะสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย นี่ก็จะเกิดขึ้นมา อย่างวันนี้ ตอนเช้า เราได้ทำทุกบุญ บุญทุกบุญตั้งแต่ ตักบาตร สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา บูชาข้าวพระ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมเป็นต้น ก็จะมารวมกัน กระแสธารแห่งบุญก็จะมารวมกัน เป็นดวงใส บริสุทธิ์อยู่ภายใน ก็จะดึงดูดแล้วเข้าไปสู่ข้างในเรื่อยๆ เราก็ยิ่งมีความสุขสุขแล้วสุขเล่า สุขไปเรื่อยๆ ใจก็บริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์เล่า ไปเรื่อยๆเลย ถ้าเป็นพระเป็นเณรก็บวชแล้วบวชเล่าเป็นพระแล้วพระเล่า ซ้อนๆกันอยู่ภายในทีเดียว อย่างมากมายก่ายกอง บุญนี้ก็จะส่งผลไปถึงผู้ที่เราได้อุทิศแผ่ส่วนบุญไปให้ นึกถึงใครก็จะไป สู่ที่ตรงนั้นแหละ ที่ท่านมีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย มีทุกข์น้อยก็จะพ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็จะสุขมาก มีสุขมากอยู่แล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ กระแสธารแห่งบุญก็จะบังเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็ติดข้ามชาติไปด้วย ติดไปทุกๆกาย ทั้งกายมนุษย์กายทิพย์พรหมโลกพรหมกายธรรม โคตภูโสดาสกิทาคานาคาลหัตติดหมดทุกกาย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดี พระนิพพานนั้นส่งบุญมาก็ดี ส่งผลความสำเร็จมาก็ดี ก็จะสำเร็จได้อย่างง่ายๆสวนกระแส แตกต่างจาก ชาวโลกทั่วๆไป แต่ถ้าเผลอไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี พยายามมาก็จะได้ช่อง สอดผังที่ไม่ดีเข้ามาทำลายได้ เพราะพระกับมารมาสู้กันอยู่ เราเป็นฝ่ายพระ ดังนั้นเมื่อเราเป็นบุคคล อัศจรรย์บุคคลพิเศษ ธาตุธรรมพิเศษอย่างนี้ ก็ต้องทำให้มันถูกหลักวิชา คือต้องคิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแบบสวนกระแส ไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมันจะเป็นยังไง อะไรจะเป็นยังไงโลกจะเป็นยังไงดินอากาศฟ้าสิ่งแวดล้อม จะเป็นยังไง เราสามารถฝ่าวิกฤตไปได้ สวนกระแสไปได้ ถ้าหากเราไม่ให้โอกาสมารได้ช่อง ส่งผลผ่านทางความคิดของเรา ที่เผลอไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี กลุ้มอกกลุ้มใจวิตกกังวลอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นมารก็ได้ช่องส่งผล แต่ถ้าเราไม่สนใจสิ่งแวดล้อมนั้น ใจนิ่ง อยู่ในบุญ ที่เราได้สั่งสมมาในบุญกุศลที่สั่งสมมา อยู่ในธรรมที่เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน อย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน มารก็ไม่ได้ช่อง มมาไม่ได้ช่อง บุญก็ได้ช่อง บุญก็ได้ช่องส่งผล ส่งผังสำเร็จให้มันเกิดขึ้น นี่เป็นหลักวิชาเป็นสิ่งที่สำคัญที่ พวกเราอาจจะไม่ทราบ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ ลูกๆทุกคนนี่ ควรดีอกดีใจเถิดปลื้มอกปลื้มใจเถิด เราเกิดมาสร้างบารมีในเส้นทางนี้เนี่ย ก็ต้องทำให้ถูกหลักวิชา ที่ผ่านๆมานั้นน่ะเราอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เผลอไปคิด ที่ไม่ถูกต้องบ้างก็ไม่เป็นไร เริ่มมันไปให้หมดเลย ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็นิ่งอย่างเดียวอย่างถูกหลักวิชานะลูกนะ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วเนี่ย เวลาที่เหลืออยู่นี้นี่ แล้วก็นิ่งรวมใจให้ใสๆให้ใจหยุดใจนิ่งนุ่มเบาสบาย สบายทั้งกายและใจเนี่ย ให้ปีนี้เป็นปีแห่งความสมปรารถนาของเรา ในทุกสิ่ง ทั้งทางโลกและก็ในทางธรรม ให้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง อย่างที่หลวงพ่อให้ศีลให้พรให้รวยทั้งมีทรัพย์ภายนอกภายในนะ คือให้สมบูรณ์ด้วยโลกิยทรัพย์แล้วก็อริยทรัพย์ ให้มันเป็นอัศจรรย์ในด้านในลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัญญเตเจนราคังบันทามิสัพพโส เตตลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สาธุ